Green Report ครับวันนี้คุณบีกำมราชนะครับพาไปเข้าวัดเข้าวา ไปดูการแปรรูปดอกไม้หลังจากที่ไหว้เสร็จแล้วเนี่ยเขาเรียกว่าขยะศรัทธาพี่จอย
อ๋อ ค่ะ
นะเอาไปต่อยอดไปสร้างรายได้ แล้วก็ไปทำประโยชน์อะไรได้บ้าง ติดตามกับคุณบีครับ
ท่านท่านเจ้าอาวาสนะฮะ ท่านเป็นเจ้าอาวาสด้วยก็เป็นเจ้าคณะจังหวัดด้วยท่านพระเทพภาวนาวชิรคุณเนี่ยท่านก็มีนโยบายเกี่ยวกับเรื่อง เรื่องการที่จะ ทำยังไง ไม่ให้ขยะมันเพิ่มขึ้นในวัดเอาไป ทำให้มันเกิดประโยชน์
นำดอกไม้มาใช้ประโยชน์เนี่ยนะครับมันก็เป็นการลดในเรื่องของขยะอินทรีย์ที่มันเกิดขึ้นนะครับที่เป็นสิ่งที่คนไม่ต้องการแล้วนะครับนะนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับนอกจากเราได้ปุ๋ยเนี่ยในอนาคตเนี่ยเรายังสามารถที่จะนำไปต่อยอดนะครับเป็นดินปลูกนะครับที่มีคุณภาพสูงได้ด้วยนะครับ อันนี้เราจะทำเป็นแบบวงตะข่ายจริงๆแล้วเนี่ยการทำปุ๋ยไม่พลิกกลับกองเนี่ยครับมีหลายวิธีการเราจะขึ้นแบบกองใหญ่แบบกองสามเหลี่ยมนะครับกองแบบสี่เหลี่ยมหรือว่าเราจะทำใน วงตะข่ายหรือว่าทำในเข่งในถังเนี่ยได้หมดนะครับมีหลากหลายรูปแบบวิธีการแต่ทีนี้พื้นที่นะครับอาจจะมีพื้นที่จำกัดนะครับเราก็คิดว่าวิธีการทำแบบวงตะข่ายเนี่ยมันน่าจะเหมาะสมแล้วก็กับปริมาณของวัตถุดิบที่ เข้ามาเรื่อยๆ
อันเนี้ยมัน มันคือขยะศรัทธาไม่ใช่ว่าไม่ดีนะว่ามันตรงมากเลยอ่ะเพราะว่าอะไรการที่ทำให้สิ่งที่เป็นขยะเนี่ยเวียนกลับมาใช้ใหม่เนี่ยมันดีมากเลยเพราะศรัทธาไม่สูญหายศรัทธาเนี่ยมันสามารถที่จะเป็นอะไรได้อีกมากมายเลยก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ว่าเราจะทำอะไรเราจะมีความรู้สึกว่าเราจะรักสิ่งแวดล้อมมากยิ่งขึ้นนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่า อีกหน่อยเราก็กลายเป็นดินนี่แหละ
อืม
ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยดินจากศรัทธาเนี่ยค่ะก็คือสิ่งที่จะช่วยทำให้ทุกอย่างงอกงาม
ค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของการนำขยะ หรือว่าจริงๆจะบอกว่าเป็นขยะก็ไม่ได้ เพราะทุกอย่างมันมีมูลค่าในตัวมันเองนะคะ อย่างอันนี้ก็จะเป็นเหมือนดินศรัทธานะคะ ที่จะเป็นประโยชน์ต่อสังคมแล้วก็สิ่งแวดล้อมต่อไป และนี่ก็คือทั้งหมดใน Green Report วันนี้ เพราะปัญหาสิ่งแวดล้อมรอไม่ได้ค่ะ
ลูกหลวงพ่อโสธร
ไปด้วยกันไปได้ไกล
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ